โรงเรียนผดุงนารี ยินดีต้อนรับ คณะกรรมการนิเทศ ติดตาม การจัดการศึกษา การดำเนินการขับเคลื่อน กระบวนการนิเทศภายในโรงเรียน เพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา ด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนผดุงนารี มีครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งสิ้นจำนวน สองร้อยเก้า คน ดังนี้ ฝ่ายบริหารสถานศึกษาประกอบด้วย ดร.ประพันธ์ขันโมลี ผู้อำนวยการโรงเรียนผดุงนารี ดร.ภักดี เอื้อราช รองผู้อำนวยการฝ่ายปกครอง นายปีชาจันทรเสนา รองผู้อำนวยการฝ่ายบริการ นางสาวชนิดายศพล รองผู้อำนวยการฝ่ายธุรการ นางสาวพรณภาบุราณรม รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ ครูผู้สอนบุคลากรทางการศึกษา จำนวน สองร้อยยี่สิบเจ็ด คน ลูกจ้างประจำยามรักษาการจำนวน สองคน นักพัฒนาจำนวน สิบเก้า คน โรงเรียนผดุงนารีจัดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงปีที่หก มีจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น สามพันแปดร้อยสิบแปด คน จำนวนห้องเรียน เก้าสิบเก้า ห้องเรียน มีอาคารเรียนทั้งสิ้นจำนวน เจ็ด หลัง นอกจากนี้ยังมีหอประชุมโรงเรียน หอประชุมอาคารพละศึกษาหลังใหม่ อาคารฝึกงาน อาคารศิลปะ อาคารดนตรีนาฏศิลป์ รวมถึงอาคารชั่วคราวที่ใช้เป็นสถานที่จัดการเรียนการสอน การจัดการเรียนการสอนและการเปิดแผนการเรียน โรงเรียนผดุงนารีจัดการเรียนการสอนดังนี้ ระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจำนวน สี่สิบห้า ห้องเรียน ห้องหนึ่งและห้องสอง ห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ เทคโนโลยี และสิ่งแวดล้อม ห้องสามถึงห้องสิบแปด ห้องเรียนปกติ ระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจำนวน สิบห้า ห้องเรียน ตามแผนการเรียน ดังนี้ แผนการเรียนคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์จำนวน สี่ ห้องเรียน แผนการเรียนคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ โครงการห้องเรียนเครือข่ายพันธมิตร พี ไอ เอ็ม ของสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ หลักสูตรวิทย์คณิตเตรียมวิศวกรรมศาสตร์ และหลักสูตรนวัตกรรมการจัดการเกษตรจำนวนหนึ่งห้องเรียน แผนการเรียนคณิตศาสตร์ภาษา ศิลป์คำนวณ โครงการห้องเรียนเครือข่ายพันธมิตร พี ไอ เอ็ม ของสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ หลักสูตรศิลป์ธุรกิจอุตสาหกรรมบริการ การบินการโรงแรม จำนวนหนึ่งห้องเรียน แผนการเรียนภาษาสังคม ศิลป์สังคม โครงการห้องเรียนนิติศาสตร์ ร่วมกับคณะนิติศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม จำนวนหนึ่งห้องเรียน แผนการเรียนภาษาสังคม ศิลป์สังคม จำนวน สอง ห้องเรียน แผนการเรียนคณิตศาสตร์ ภาษา ศิลป์คำนวณ โครงการห้องเรียนเครือข่ายพันธมิตร พี ไอ เอ็ม ของสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ หลักสูตรศิลป์การจัดการธุรกิจการค้าสมัยใหม่ จำนวน หนึ่ง ห้องเรียน แผนการเรียนภาษาฝรั่งเศส ศิลป์ฝรั่งเศส จำนวน หนึ่ง ห้องเรียน แผนการเรียนภาษาจีน ปวช โครงการห้องเรียนเครือข่ายพันธมิตร พี ไอ เอ็ม ของสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ หลักสูตรภาษาจีนเพื่อธุรกิจ จำนวน หนึ่ง ห้องเรียน แผนการเรียนภาษาเวียดนาม ปวช ศิลป์เวียดนาม จำนวน หนึ่ง ห้องเรียน แผนการเรียนภาษาญี่ปุ่น ปวช โครงการห้องเรียนเครือข่ายพันธมิตร พี ไอ เอ็ม ของสถาบันการจัดการปัญญาภิวัฒน์ หลักสูตรภาษาญี่ปุ่นเพื่อธุรกิจ จำนวน หนึ่ง ห้องเรียน แผนการเรียนภาษาเกาหลี ปวช ศิลป์เกาหลี จำนวน หนึ่ง ห้องเรียน แผนการเรียนดนตรีการงานอาชีพ ดนตรีการงาน จำนวน หนึ่ง ห้องเรียน แผนการเรียนห้องเรียนพิเศษวิทยาศาสตร์ คณิตศาสตร์ และเทคโนโลยี จำนวน หนึ่ง ห้องเรียน การดำเนินการขับเคลื่อนกระบวนการนิเทศภายในโรงเรียน เพื่อพัฒนาคุณภาพการจัดการศึกษา การนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษา เพื่อพัฒนาการนิเทศ กำกับดูแล ให้คำแนะนำ ช่วยเหลือ ส่งเสริม สนับสนุนโรงเรียน ผู้บริหารและครู ให้สามารถจัดการเรียนรู้อย่างมีคุณภาพ ในรูปแบบที่หลากหลาย โดยมีเป้าหมายพัฒนาการนิเทศ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาตามจุดเน้น นโยบายสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และการขับเคลื่อนนโยบายของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โรงเรียนผดุงนารี ขอนำเสนอการดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องกับการนิเทศติดตามในครั้งนี้ดังนี้ หนึ่ง การขับเคลื่อนและพัฒนาการศึกษาด้วยเครือข่ายการนิเทศ และระบบการนิเทศภายใน ขั้นตอนและกระบวนการดำเนินการนิเทศภายใน ระดับโรงเรียนผดุงนารี หนึ่ง ประชุมวางแผนการทำการนิเทศโรงเรียน สอง แต่งตั้งคณะกรรมการและมอบหมายภาระงาน ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการของผู้อำนวยการ รองผู้อำนวยการ หัวหน้ากลุ่มสาระการเรียนรู้ หัวหน้างาน และผู้ที่เกี่ยวข้อง สาม ผู้ได้รับแต่งตั้ง ประชุมชี้แจง จัดทำตารางปฏิทินการนิเทศ และแจ้งผู้เกี่ยวข้องรับทราบ สี่ นิเทศตามตารางและปฏิทิน ห้า สรุปสะท้อนผลการนิเทศ หก จัดทำรายงานการนิเทศตามลำดับขั้นตอน ระดับกลุ่มสาระการเรียนรู้และงาน หนึ่ง ประชุมวางแผนการทำการนิเทศ จัดการเรียนการสอนในกลุ่มสาระการเรียนรู้ สอง แต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการนิเทศภายในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภายในงาน สาม ประชุมคณะกรรมการดำเนินการนิเทศภายในกลุ่มสาระการเรียนรู้ภายในงาน สี่ ให้ครูผู้สอนรับการนิเทศโดยเลือกวันเวลาที่จะรับการนิเทศ ห้า ดำเนินการนิเทศภายในกลุ่มสาระการเรียนรู้ หก สรุปผลการดำเนินการนิเทศภายใน เจ็ด รายงานผลการนิเทศภายใน ออกคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการในการขับเคลื่อนการนิเทศภายใน และดำเนินการตามที่ได้รับมอบหมาย ฝ่ายบริหาร ผู้อำนวยการนิเทศติดตาม กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพละศึกษา กลุ่มสาระการเรียนรู้การงานอาชีพ และงานสนับสนุนการสอนหรืองานแนะแนว รองผู้อำนวยการทั้งสี่ฝ่าย ฝ่ายปกครอง นิเทศติดตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาต่างประเทศ ฝ่ายบริการ นิเทศติดตามกลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ เทคโนโลยีและสิ่งแวดล้อม ฝ่ายวิชาการ นิเทศติดตามกลุ่มสาระการเรียนรู้ภาษาไทย คณิตศาสตร์ ฝ่ายธุรการ นิเทศติดตามกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม และศิลปะ การดำเนินการขับเคลื่อนนิเทศภายในโรงเรียนที่เป็นระบบ มีกระบวนการและขั้นตอนการดำเนินการ ทำให้การจัดการเรียนการสอนของโรงเรียน บรรลุตามเป้าหมายที่กำหนดอย่างมีประสิทธิภาพ มี best practice ที่ส่งเสริมการพัฒนาการศึกษาของสถานศึกษา ทั้งรางวัลของครูและนักเรียน สอง การจัดการเรียนรู้ตามแนวทาง Active Learning ปัจจุบัน สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้ส่งเสริมให้ครูนำการจัดการเรียนรู้แบบเชิงรุก Active Learning มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ให้มากขึ้น เพื่อส่งเสริมศักยภาพของผู้เรียน ในการเรียนรู้ที่เน้นให้ผู้เรียนลงมือทำ คิด วิเคราะห์ และร่วมมือกันแก้ปัญหา โรงเรียนผดุงนารีจึงตระหนักถึงความสำคัญ และความจำเป็นที่จะต้องดำเนินการเร่งรัด กระบวนการจัดการศึกษาที่ส่งผลต่อการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน รวมถึงขับเคลื่อนนโยบายลงสู่การปฏิบัติอย่างครบถ้วนและต่อเนื่อง โดยมุ่งหวังพัฒนาบุคลากรในโรงเรียน ให้มีความรู้ทันต่อการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ใช้ทักษะในการปฏิบัติงาน และมีเจตคติที่ดีต่อการปฏิบัติงาน โรงเรียนผดุงนารีจึงให้ครูและบุคลากรทางการศึกษา ผู้ทำหน้าที่สอนทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ จัดการเรียนการสอนแบบ Active Learning สาม การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่เน้นการพัฒนาสมรรถนะผู้เรียน สมรรถนะคือบุคลิกลักษณะที่ซ่อนอยู่ภายในปัจเจกบุคคล ซึ่งผลักดันให้บุคคลนั้นสามารถสร้างผลงานการปฏิบัติงานที่ดี หรือปฏิบัติงานที่ได้รับผิดชอบได้ตามเกณฑ์ที่กำหนด ตามองค์ประกอบ ตามสมรรถนะ ห้า สมรรถนะ สิบหก ตัวชี้วัด ซึ่งมีขั้นตอนในการดำเนินการคือ หนึ่ง ประชุมหาแนวทางส่งเสริมพัฒนา กำหนดเกณฑ์และแนวทางการประเมินสมรรถนะ สอง ดำเนินการส่งเสริม พัฒนา ควบคู่กับการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ แปด กลุ่มสาระการเรียนรู้ สาม วัด ประเมินผล บันทึกผล สรุปผล สี่ ประเมินผล สรุปผล ผลการประเมิน ไม่ผ่านต้องซ่อมเสริมให้ผ่าน ผ่าน ดี ดีเยี่ยม โรงเรียนผดุงนารีได้มอบหมายให้แต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ ที่เป็นผู้สอนในแต่ละรายวิชาเป็นผู้รับผิดชอบ และดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้อง โดยการบูรณาการอยู่ในกระบวนการเรียนการสอน ไม่ต้องแยกประเมินต่างหาก โดยยึดแบบประเมินของสพฐ.เป็นแนวทางหลักของการประเมิน สี่ การขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้ coding โรงเรียนผดุงนารีให้ความสำคัญกับการเสริมสร้างและพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ ให้มีคุณลักษณะและทักษะในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เพื่อให้สามารถดำรงชีวิตได้อย่างมีความสุข ท่ามกลางกระแสความเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยี และพลวัตของสังคมโลกอย่างรวดเร็วและพลิกผัน ด้วยการกำหนดและส่งเสริมให้มีการเรียนรู้การสอนแบบ coding เพื่อพัฒนาผู้เรียนหรือคนไทย ให้พร้อมที่จะเป็นกำลังสำคัญในการพัฒนาประเทศ ให้มีความมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนต่อไป ซึ่งโรงเรียนผดุงนารีได้เปิดให้นักเรียนได้เรียนในรายวิชาวิทยาการคำนวณ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ จำนวน แปด ชั่วโมง สี่ หน่วยกิต ซึ่งในการจัดการเรียนการสอนในรายวิชาดังกล่าว ครูและนักเรียนมีผลงานเป็นที่ประจักษ์ ได้รับรางวัลถึงระดับนานาชาติ ในประเภทหุ่นยนต์และอื่นๆอีกมากมาย ห้า การขับเคลื่อนการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์วิถีใหม่ วิถีอนาคต โรงเรียนผดุงนารีได้มอบหมายให้กลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ดำเนินการวางแผนการจัดการเรียนการสอนประวัติศาสตร์วิถีใหม่ วิถีอนาคต โดยจัดการเรียนการสอนในสาระที่สี่ รายวิชาประวัติศาสตร์ และบูรณาการกลับประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ด้วยวิธีการขับเคลื่อนเช่น ให้นักเรียนได้ศึกษาค้นคว้าจากแหล่งเรียนรู้ทั้งสื่อออนไลน์และศึกษาแหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น การจัดเรียนการสอน โครงงานประวัติศาสตร์ท้องถิ่น ศึกษาประวัติศาสตร์อย่างเป็นระบบ โดยใช้วิธีการศึกษาประวัติศาสตร์ ห้า ขั้นตอน เพื่อให้ผู้เรียนมีความรู้ ตระหนัก เห็นคุณค่า เห็นความสำคัญของการศึกษาประวัติศาสตร์ไทย และเกิดความรัก ความหวงแหนท้องถิ่นของตน นำนักเรียนไปศึกษาแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ท้องถิ่นและอื่นๆ เช่น พิพิธภัณฑ์เมืองมหาสารคาม ปรางกู่บ้านขวาว ศูนย์ศิลปวัฒนธรรมมหาวิทยาลัยมหาสารคาม ศูนย์ศิลปวัฒนธรรมวัดมหาชัย ชุมชนตึกดิน พิพิธภัณฑ์มหาวิทยาลัยมหาสารคามเป็นต้น หก การขับเคลื่อนการใช้ระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอ บี ไอ ซี Content Center โรงเรียนผดุงนารี ได้ดำเนินการขับเคลื่อนการใช้ระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล ระดับการศึกษาขั้นพื้นฐาน โอ บี ไอ ซี Content Center ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษามหาสารคาม โดยมีขั้นตอนและกระบวนการดังนี้ หนึ่ง ขับเคลื่อนการใช้ระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล โดยการขยายผลให้กับครู และบุคลากรทางการศึกษาของโรงเรียน ที่เป็นตัวแทนของกลุ่มสาระการเรียนรู้ สอง ครูแกนนำได้ดำเนินการจัดการอบรม การใช้ระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล โอ บี ไอ ซี Content Center ให้กับคุณครูในแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ในชั่วโมง พี แอล ซี ภายใต้การสนับสนุนของผู้บริหาร สาม สร้างเครือข่ายแลกเปลี่ยนเรียนรู้ โดยการสร้างชื่อกลุ่มไลน์ชื่อ พี เอ็น โอ บี ไอ ซี Content Center สี่ จัดทำสื่อประกอบการเรียนรู้ที่หลากหลายได้แก่ คลิปวิดีโอ และอินโฟกราฟิก เพื่อเผยแพร่วิธีการ การใช้ระบบคลังสื่อเทคโนโลยีดิจิทัล โอ บี ไอ ซี Content Center ห้า ประเมินผลหลังการจัดการอบรม ผลที่ได้จากการดำเนินการ หนึ่ง คณะครูทุกกลุ่มสาระการเรียนรู้ที่เข้าร่วมการขยายผล สามารถนำสื่อเข้าสู่ระบบ ซี เอ็ม เอส ได้ ทั้งในรูปแบบใบความรู้ ใบงาน สื่อการสอน และคลิปวิดีโอ สอง การประเมินผลความพึงพอใจ การขยายผลการใช้งาน โอ บี ไอ ซี Content Center พบว่า การเข้าอบรมสามารถนำความรู้ไปใช้ประโยชน์ในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน และการเผยแพร่ผลงานได้ เจ็ด การนำหลักสูตรอุ่นใจไซเบอร์ มาบูรณาการการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ หลักสูตรอุ่นใจไซเบอร์ เป็นการลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือ โครงการพัฒนาสื่อการเรียนรู้ดิจิทัล หลักสูตรอุ่นใจไซเบอร์ ระหว่าง เอ ไอ เอส กับภาครัฐ สี่ หน่วยงานหลักได้แก่ กระทรวงสาธารณสุข กระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงมหาดไทย และมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี ลงนามความร่วมมือเปิดหลักสูตรอุ่นใจไซเบอร์ ซึ่งเป็นหลักสูตรการเรียนรู้เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันภัยไซเบอร์ครั้งแรกของไทย โดยมีเป้าหมายเพื่อยกระดับองค์ความรู้ในฐานะพลเมืองดิจิทัล Digital Citizenship หลักสูตรอุ่นใจไซเบอร์ สี่ Professional Skill Module หรือ สี่ พี สี่ ป ที่ครอบคลุมทักษะดิจิทัลมีดังนี้ หนึ่ง Practice ปลูกฝังให้ความรู้ความเข้าใจในการใช้เทคโนโลยีดิจิทัลอย่างถูกต้องและเหมาะสม สอง Personality แนะนำการป้องกันความเป็นส่วนตัวบนโลกออนไลน์ สาม Protection เรียนรู้การป้องกันภัยไซเบอร์บนโลกออนไลน์ สี่ Participation รู้จักการปฏิสัมพันธ์ด้วยทักษะและพฤติกรรมการสื่อสารบนโลกออนไลน์อย่างเหมาะสม ซึ่งโรงเรียนผดุงนารี ตระหนักและเห็นความสำคัญ และขับเคลื่อนการพัฒนาสื่อการเรียนรู้ดิจิทัลหลักสูตรอุ่นใจไซเบอร์ และได้ดำเนินการขับเคลื่อนผ่านการเรียนการสอนที่หลากหลายดังนี้ หนึ่ง เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชากลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี กิจกรรมชุมนุม กิจกรรมพัฒนาผู้เรียน กิจกรรมแนะแนว ซึ่งมีรูปแบบการเรียนการสอนที่สอดคล้องกับโครงสร้างวิธีการทำงานของโรงเรียน สอง ใช้หลักสูตรอุ่นใจไซเบอร์ บูรณาการกับรายวิชาทั้ง แปด กลุ่มสาระ โดยให้อยู่ในกิจกรรมชมรมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนหรือกิจกรรมแนะแนว ทั้งนี้ผู้บริหาร ครู บุคลากรทางการศึกษา และนักเรียน ต้องร่วมมือ ร่วมใจ และเข้าใจในบทบาทของตนเอง รวมไปสู่การประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน สามารถรับมือและอยู่ร่วมกับการใช้งานออนไลน์ได้อย่างปลอดภัยและสร้างสรรค์ รู้เท่าทัน ป้องกัน เพื่อการใช้ชีวิตในโลกดิจิทัลอย่างยั่งยืน โรงเรียนผดุงนารี ขอขอบพระคุณทุกท่านเป็นอย่างสูงมาณโอกาสนี้